จากกรณีการย้ายค่ายนะครับทำเอาแฟนคลับเนี่ยช็อกใจหายเหมือนกันครับสำหรับยูกิเพ็ญผกานางเอกหมอลำชื่อดังนะครับที่ตอนแรกเนี่ยอย่างที่เราทราบกันดีว่ายูกิเพ็ญผกาเนี่ยอยู่เวทีหมอลำเสียงวิหค แต่ปรากฏว่าจู่ๆเจ้าตัวมีการโพสต์ประกาศฟ้าแลบนะครับ ลาออกจากวง แล้วก็ไม่กี่วันครับมีการจรดปากกาเซ็นสัญญาอยู่กับอาจารย์ประจักษ์ชัยก็คือค่ายไหทองคำ แน่นอนว่าล่าสุดนี้นะครับคุณผู้ชมครับพี่ตรีชัยณรงค์ครับนักร้องลูกทุ่งมาลัยเงินล้าน ออกมาพูดถึงน้องยูกิเพ็ญผกาครับในฐานะที่เคยเจออยู่บนเวทีแล้วก็ เคยร่วมงานกันนะครับพี่ตรีชัยณรงค์เนี่ยบอกว่านิสัยที่แท้จริงของน้องยูกิเนี่ยหลังจากออกจากวงหมอลำเสียงวิหคแล้วก็มาซบค่ายไหทองคำเนี่ยนะครับพี่ตรีโพสต์ข้อความเลยครับระบุว่าเพิ่งได้เจอน้องแบบจริงจังและใกล้ชิดก็งานเมื่อคืนนี้ครับตัวจริงเนี่ยคือน้องน่ารักมากสวยออร่ามากๆเก่งมากความสามารถครบเครื่องจริงๆนี่ก็เป็นการการันตีนะครับโดยพี่ตรีชัยณรงค์เนี่ยโพสต์ข้อความบอกว่ามีโอกาสร่วมงานกันแล้วกับยูกิเพ็ญผกา ก็ยอมรับว่าเก่งนะครับน่ารักสวยแล้วก็มากไปด้วยความสามารถครับ